โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งโหลดมา โหลดมาปุ๊บเข้าเกมเลย What โอเค ปกติเวลาผมโหลดแอปอะไรเนี่ย มันจะมีปุ่มให้กดโหลด กดเข้าได้ทันทีเนาะ ผมลองเข้าอีกทีหนึ่งเผื่อมันจะได้ โอเค มันเข้ามาแล้ว นี่ไงจะกดตรงไหนวะซ่าน คือนี่ไม่รู้เนาะ แรง แป๊บนึง แรงแป๊บนึงแรง เชโล ทุกคนมันจะเล่นยากมาก อันนี้อย่าหาว่าผม อันนี้อย่าหาว่าผม โหลดมาตั้งนานแล้ว ไม่ใช่นะ ตอนนี้ผมลงคลิปไปอ่ะ ผมไม่รู้เว้ยว่าผม ดาวน์โหลด เออ จริงๆมันใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงหรอก โอ้แรง แรง ก็คนมันไก่อะค่ะน้องๆก็คนมันไก่อะนะ แม่ง ลองไปฟันแท่นหุ่นแม่งเลย <laughs> ลองไปฟันแท่นหุ่นลองไปฟัน โอ้โหอันนี้เป็นแบบในเมือง อันนี้เป็นในเมืองแล้วก็มีไททันเอาจริง อุ้ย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  เรารอก่อน ไอ้เหี้ยไททัน เชโล เชโล นะโอ้โห โอ้โห โอ้โห มันเห็นเราง่ายมาก เล่นยากนิดนึงอ่ะ ถ้า แบบภาพสามมิติยัง ปกติชอบเล่นภาพสามมิติครับ เชดเคยโอ้โห สรุปคืออันกลาง อย่างวะ โอเคเรามาลอง มันโอ้โห อ๋อโอเค เริ่มง่ายแล้วเริ่มง่ายแล้ว อือหือ กระโดดมาทางนี้สิครับรออะไร ชึบมา ขอสำรวจก่อนขอสำรวจ อุ้ย เป็นหน่วยสำรวจไงเป็นหน่วยสำรวจยังไงไม่สำรวจ เป็นหน่วยสำรวจยังไงไม่สำรวจไอ้ห่า ชึบอ๋อ ผมชอบตอน ใช้อุปกรณ์ แบบมันจะเป็นแบบจะเป็นท่ากระโดด ท่ากระโดดอย่างที่ พี่แก๊สบอกว่า อันนี้เป็นตัวละครเรื่องเอนะ เกมนี้สนุกว่ะ บางทีเกมนี้มันน่าจะมาแทนเกมแบบแทน ทุกอันที่ผมเคยทำ ให้ทุกคนดูเลยก็ได้ใครจะดู นี่นะ เฮ้ย เขาเป็น เฮีย ไอ้ โอเค คือหลอดขาวน่าจะเป็นแก๊สที่ใช้สำหรับอันนี้ อ๋อที่เราหลอดสีขาวมันไม่เต็มหลอดคือเหมือนเราใช้ไม่ได้แต่ว่า อันนี้ นะ แตก แตกครับแตกครับแตก เมื่อกี้ไม่รอดไททันตรงนู้น แล้วก็ไม่รอดไททันตรงนี้ด้วยแต่ว่าคราวนี้รอดแล้วหมด ได้เพราะเรามีมาประสิทธิ์โกนะครับ มาประสิทธิ์โกที่เคยแทบไม่ที่เคยไม่รอดจากตรงนี้ เราเคยมีประสบการณ์ที่เราไม่รอดจากตรงนี้มาได้ มา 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 มาเลย มาเลยอีหนู มาเลยอีหนู มามามา เอ้าสลับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นมาบนระฆังได้ก่อน เยอะมากอะ เยอะตรงไหนวะ5 ตัว ไอ้อย่างไอ้ที่เราเห็นอยู่นะปัจจุบันเมื่อกี้ก็แค่2 ตัวเองนะ เยอะตรงไหนวะ โอเคแป๊บนึงนะ ตรงนี้เป็นกลางเมือง โอเคเราต้องมาทางนี้ให้ได้ก่อน มี3 ตัว 3 ตัวจังแล้ว อีก3 ตัวเข้าไปได้ไงวะ เข้าไปได้ไงวะตั้ง5 ตัว เมื่อกี้ยังไม่ได้เมื่อกี้ได้แค่ ตั้งแต่เมื่อกี้ นะได้แค่ตัวเดียว บางทีมันก็ไม่ได้เร็วนะ บางทีพวกนี้มันก็ไม่ได้เร็วนะคะ ถึงแม่งจะไม่ได้เร็วแม่งก็ต้องระวังตัวไปก่อน ถึงแม่งไม่ได้เร็วแม่งก็ต้องระวังตัว ตอนนี้ผมยังไม่เห็นเลยอีก2 ตัวเนี่ย อีก2 ตัวเนี่ยยังไม่เห็น อีก2 ตัวไม่รู้เลยแม่งอยู่ไหนอ่ะ อีก2 ตัวยังไม่รู้ว่าแม่งอยู่ไหนแล้วแม่งจะไปฆ่าแม่ง หาที่ขึ้นก่อน ขอขึ้นให้ได้ เล่นสองตาใช้เล่นสองตา โอ้บางทีเล่นแค่สองตามันก็เกินไปปะ สำหรับมือใหม่อ่ะสำหรับมือใหม่สองตามันก็ไม่ใช่ว่าจะพิ้วง่าย แต่เกมนี้มันพิ้ว เกมนี้มันหนักเครื่องมากนะ คือถ้าคนที่ มีข้อมูลความจำเนี่ย คือถ้า เป็นคนชอบเล่น Free Fire เนี่ย แล้วก็มี Free Fire Max เนี่ย ควร นับถืออะไรน้อยๆนะคือข้อมูลพื้นที่อ่ะควรน้อยของผมเนี่ย64 กิกเนี่ย ของผมเนี่ย ลดเหลือตอนเนี้ย จากตอนแรกอ่ะ แบบคืออดอะไรตายอยากมาก ไฟล์ข้อมูลในเครื่องน้อยมากนะ ที่มันสามารถให้ใช้ได้น้อยมากแต่เดี๋ยวนี้ถึงขั้นดองคลิปไว้ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวนี้ถึงขั้นดองคลิปกันได้เลยอ่ะเดี๋ยวนี้ โอ้ย เหมือนเรามาคุยให้เสียเวลา ปกติมันไม่ควรเสียเวลาอยู่แล้วปะ เออหาไททันไม่เจอเสียเวลาโคตรเลย What the fucking ไปไหนจัง โอเคโอเคไปคนไปคนไปคน ไปนั่งทำอุปกรณ์ได้นอนเลยครับจ้า โอเคโอเค ผมนั่งทำอุปกรณ์ใส่นอนเลยครับจ้า อุ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เฮ้ยอย่าใจร้อน เออมาตัว โอ้โหฆ่าไปได้ยังไงวะเจ็ดตัว เล่นสองตากูพัฒนาเกิน เล่นสองตากูโคตรพัฒนาเลยแหละ โคตรพัฒนา เฮ้ย พัฒนาโคตรพัฒนาโคตร พัฒนาหรือพัทยา มาแต่ฮันตัวสุดท้าย มา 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 What the fuck? Oh my god. Oh my god. Oh my god. คือเราต้องเล่นตั้งแต่เริ่มไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเล่นเป็นแล้วถ้าเล่นเป็นคือถ้าเล่นเป็นเนี่ยคือถือว่าแบบโหดเลย สาระโหดอะครับ มา คือผมควรจำพื้นที่ที่ไททันมันจะเกิด ควรจำทั้งหมดแล้วพอเมื่อรู้ทั้งหมดแล้วนะเราก็คอย เอาอุปกรณ์เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ ไปฟันหาคอมันได้เลย โอ้ เป็นอย่างนี้ ว่า ทำไมโอ้โหเมื่อกี้ฆ่าตั้ง7ตัว ทำไม โอเคเมื่อกี้ไม่ได้ทำให้มันเห็นเมื่อกี้ทำให้มันเห็นไง เมื่อกี้ทำให้มันเห็น เมื่อกี้ไปฆ่าไอ้ตัวนั้นก่อนมันเป็นที่ไปฆ่าก่อนใช่ปะ มา เร็ว โอ้นี่จ้า โอ้นี่จ้า ไปแป๊บนึง พรุ่งนี้เป็น Roblox พรุ่งนี้เป็น Roblox หรือ Free Fire นี่น่าจะพรุ่งนี้น่าจะเกมนี้ไม่สอน Roblox เพราะว่าปกติตาราง เพราะว่าปกติอะตารางที่ของพวกนี้ที่แท้จริงอะมันคือ Roblox แต่ Roblox ส่วนใหญ่อะ ทำเกี่ยวกับไบโอไททันไม่ได้อะเออบางมันก็ไม่แน่อยู่หรอกว่าจะทำ Roblox อะ ไม่คือถ้าไม่อยากดูแบบพวกท่านก็จะพยายามหา map อื่นมาให้ดูเลยแล้วกัน มันก็ไม่ใช่ว่าจะหาแบบยากหรือง่ายอะไรขนาดนั้น มันก็ไม่ใช่ว่าจะหาแบบง่ายหรือยากอะไรขนาดนั้นนะ โอ้โหเฮีย เฮีย แล้วเฮียแล้ว โอเค เราจะมาลองกดอันกลางว่าจะ โอเค อันกลาง คืนนี้มันจะเป็นแบบมือใหม่ แม่ง อันนี้มันให้เล่นมือใหม่ แม่งนี่ไง มา โอเค เราเตรียม ไอไททันแก เตรียมโดนเจอได้ ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้ตรงนี้เสาเยอะมาก ตรงนี้เสาเยอะมาก อุ้ยแม่ง ตอนแรกกะจะหลอยหลังสวยๆ ตอนแรกแม่งกะจะหลอยหลังสวยๆอยู่ ตอนแรกกะจะหลอยหลังสวยๆเท่ๆอ๋อ เท้าเท้าเท้า แม่ง หนึ่ง มาดีเกียว ถอยเนาะเครื่องคิดสตาร์ทติดง่ายเอ้ยแม่งเอ้ย โอ้โห มาครับ มันจะเล่นยากนิดนึงเพราะว่าก็ไม่ได้ยากโหดอะไรขนาดนั้น นี่ ยิงเป้าหมายใกล้เสาก็ยิ่งฟันยากง่ายวะ โอ้เหมือนกันนี่ มา แม่งมันถึงเวลาแล้ว แล้วก็รอไททันมันไปติดตรง อยู่นิ่งเป็นนี่ เป็นบ่ดิ อยู่นิ่งเป็นบ่ดิ สวย สวยที่สุดทีนี้ เออใช้เทคนิคก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ใจใจ โหฟันไปเป็นพันดอกแล้วมั้งน่ะ จะขนาดนี้เลยก็ เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วเว้ยเหี้ยแล้วเว้ย เหี้ยไม่นะ คือบางทีเราใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้คือมันก็แบบหายนะนะบางทีมันไม่หายนะมันก็แต่ว่า แบบเรื่อยๆก็หายนะอยู่ เราจะค่อยๆโหน จะค่อยๆโหนสลิงปิดทาง เออ อย่างนี้บอกวะ โอ้มันใจ เขาไม่เห็นเราก็ แต่ว่าเราเห็นมันเราก็ บันทึกไปเลยเจอ double kick ไปเจอ double kick ไป เจอ double kick ไปครับ โอ้โห เกินไปขนาดเนี้ย ขนาดนี้เกินไปนะเออบางทีอะขา โอเค โอเคได้เล่นอีกรอบหนึ่งถ้าตายคือก็จบคลิป ถ้าตายก็จบคลิปสวย ใช่ละใช่ละ มาขอล้วง มาฆ่ายากจังวะ มา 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 ตัก โอเค ไม่ตายแล้ว แป๊บนึงนะ มา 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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วิชาเชิงจริง นี่นะ มา มาลอง อันนี้เลือกยากจัดนะ อันนี้เป็นไททันจริงคือยากมากอะ ยังเป็นไททันปลอม ไททันจริงคือตาย เกือบฆ่าได้8ตัว ไททันจริงเกือบฆ่าได้8ตัวแต่แม่งออกให้ มุมมองบุคคลที่หนึ่งมันจะยากนะ มองบุคคลที่สามเป็นนะ กระโดด สวยสิครับ ที่สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย